เอาโชว์ฝีมือกันนะเบ้า
เบิ่งนะครับวิธีสารเบิ่งการต่อยก้นหอยนะครับนี่ นี่ครับไทยบ้านบ้านเฮานี่เต้ยกินกันจังซี่แหละครับนี่ ค่อยๆต่อยทีละหน่วยนะครับเด้อ
มันตายหลายหน่วยมัน
สุดยอดครับสุดยอดเลยนี่ เยี่ยมเป็นเยี่ยมครับนี่
เอาหอยเชอรี่มันออมได้ได้ป่ะ
โก้เป็นโก้ครับนี่
เออนะ
โก้เป็นโก้ครับนี่
เอาอ่อนตามันออกแน่เด้อ
มันก็ค่อยไปกินตอนนั้นก็ได้หรอเนี่ยมันจะผสมได้ป่ะ
แม่นเอาตามันออกแกะตามันออกดีกว่า
เดี๋ยวผม สิไปหาเครื่องปรุงมาให้เบิ่งเด้อบัดนี้
โอเคครับโอเค
เดี๋ยวสิซ้อมเบิ่ง นี่คือผักหยังวะ
พักปัง
เนี่ยมันนี่ก็ได้หลายคลิปเนี่ย
กับพักมันท่า
จะได้ขี่รถไปลงคลิปบ้านป้ายีแล้วกันนี่
นี่กะสีผักปังนะครับนี่เด้อผักปังครับผักปัง
โอ้ยเจ้าว่าไทยเอาของอันนั้นเนาะ
พักปังมันปะครับ
มาใส่น้ำกันครับอันออมหอยนะครับนี่เด้อ
โอ้
กับใบบัวละพา
อันนี้ผักอัน คุณเลิศครับนี่อันนี้คุณเลิศครับนี่คุณเลิศ
เอาบ่แบบบ่สุภาพเป็นยังไง
อีเลิศครับผักอีเลิศเป็นพ่อสุภาพครับเด้อ อันนี้ผักคุณเลิศ
โอ้ลมครับพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยจังแม่นมัน ฝนนะครับลมมีแห้งคัก เป็นไงบ้างอี เอาซิมมึงกันนะ
สุดยอดครับสุดยอดมื้อนี้
โอ้ยพี่น้องเบิ่งนะ อยู่ในเมืองก็หากินบ่ได้เด้อครับนี่เด้อ
สุดยอดครับสุดยอด
เชฟบีมันกำลังเฮ็ดนะครับ
กำลังจัดการ
แต่ว่าฝนนี่กับลมนี่ พี่น้องพ่อพี่น้องแม่นะครับนี่
เยี่ยมครับเยี่ยม
โอเคครับ เรากินกันเที่ยอีกเที่ยนึง
เดี๋ยวไม่เดี๋ยว เมื่อเช้าพวกไปย่างกันแน่จังย่างกันกระเพาะปลากระเพาะไหม เฮ้ยเจ้าอยู่รถเกียงยังบ่
เดี๋ยวมันเหมือนเข้ามันบายนี่
เดี๋ยวกับพวกไปกินเอา
เห็นมัน เห็นคนที่หลายจริงๆ ที่ไปเขาจะพูดแหละว่าเล่นเนี่ย ไก่นี่
โอ้ไปอย่างไรนี่มันใส่ไงล่ะ
อยู่ทำไมมันถึงมันนี้
ผ่านล่าง เวลาผ่านล่าง
ไม่ดีมันกับพวกนี้
ไม่ดีแม่เลยเหรอ ไม่ได้เหรอ ปลาเบิร์นแน่เมื่อเนี่ย เอาขาวอยู่หัวไปเลย บัวมันเป็นกินมือเก่าอ่ะ เนี่ย มันกันเลยว่ะ มันไม่บนหรอกเนี่ย
มันบนนะ ว่าผมเขียนที่ยังไม่ต่อ
แม่นแม่นกินเลย บอกไม่ได้ไรผมจักมึงเก็บกินเขาแล้ว ไปเรื่องเดียวแล้วเนี่ย แม่เรื่อง เมื่อไหร่มันไม่กับแก้มมันนี่แล้วจานเนาะมันคิดออกแล้วอ่ะ